เราสร้าง Defender Glamping Experience ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่เราจะสร้างบ้านให้ Defender แล้วก็บรรยากาศของคนที่ขับ Defender เนี่ยมันต้องนอนอย่างนี้ แต่ที่สำคัญที่สุดของคนที่มาพัก Defender Glamping Experience คือคุณจะได้ Test Drive New Defender น้องฟอย
นี่คือเรานอนตรงนี้เหรอ
ฮะ
เรานอนกลางตรงนี้เหรอ
นี่ นี่
ตรงนี้เหรอ
นี่นี่ผมเนรมิตสถานที่นี้ขึ้นมานะครับผมคือจริงๆแล้วถ้าคุณยังไม่ได้มี Defender เป็นของตัวเองเนี่ย
อืม
คุณมาที่ Defender Glamping Experience
อืม
แบบเนี้ย
ครับ
เรามีสองสาขาและสาขาแรกเนี่ยอยู่ริมน้ำ
อ่า อืม
อันเนี้ยเป็นแคมป์ที่สองของเรา
ครับ
แต่คุณจะได้นอนตรงนี้คุณฟอยนี่แคมป์
เฮ้ย
นี่ยังไงยังไง
อย่างเท่
ยังไง
โหนอนเป็นรถบ้านอย่างนี้เลย
คือเราเนี่ยต้องการที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้มีประสบการณ์ที่แตกต่างจากแคมป์หนึ่ง
สบายสบาย ครับ อ่า
แคมป์หนึ่งของเราเนี่ยนอนเป็นเต็นท์แต่ของเราอันเนี้ยเราจะได้นอนในรถบ้าน
ครับ
ที่เป็นรถ Airstream แล้วก็ได้มีประสบการณ์เดี๋ยวต้องพูดสองรอบอะขอพูดรอบเดียวได้ไหม
ได้สิ
เดี๋ยวโทรไปตามแขกรับเชิญพิเศษของผมก่อนวันนี้ผมนัดเขาแล้ว
มาหรือยังฮะมาหรือยัง มาหรือยังฮะ
นั่นไงผมเห็นรถเขาแล้วผมเห็นรถเขาแล้วเขาก็เป็นสายแลนเหมือนกันโอ้โหควันขโมงหมดเลยดูดิ
โหนี่ ลุยฝุ่นมาเลยอะ
ลุยฝุ่นมาเลยอะ อ้าว
โอ้เฮ้ยลี่สวัสดี
สวัสดีครับโอ้โห
โอ้ยไม่เจอนานซอยสวัสดี
คุณโดม
สวัสดีครับ
จ้า ไม่เจอกันนาน
คุณโดมปกรณ์ลำ
สวัสดีครับเมทอน
จริงๆอะ
เพื่อนรัก
จริงๆเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแต่ผมเจอฟอยบ่อยกว่ารู้สึกบ้านเราใกล้กันสวัสดีผู้ชมก่อนเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม อ๋อสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Defender Glamping Experience สอง เดี๋ยวมาพูดถึงรถคุณหน่อยมาผมเห็นคุณเห่อรถมากคันนี้
ได้เลยพี่เล็ก โอ้ผมเห่อะมากเลยเพิ่งเพิ่งได้รถมาไงสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อ๋อสดๆเลย
ก็ซื้อมาทำสีแต่งอะไรเสร็จปุ๊บคุณลี่ก็จะพาไปเชือดเลย
สดๆเลยอ่ะ ก็เลยผมได้ได้เหยื่ออีกคนหนึ่งเลยไง
เออเฮ้ยพี่
ไปทำอะไรกันมาเนี่ย
แต่แต่รถมันอะมันต้องใช้ให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะถ้า
ใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่
มันไม่ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเสียดายนะ
ถูกต้อง
เออเอางี้ไปดูในแคมป์กันก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าโปรแกรมของเราจะทำอะไรบ้าง
ได้ครับได้ได้รอบจริงจริง ลีรู้ป่ะเราเปิดรูป
อ่า
อ่า Defender Glamping ให้ให้ภรรยาดูเนี่ยเขากรี๊ดเลย
อ่า อ่า
อืม
เหรอ
เขาชอบมาก
คืออันอันนั้นเนี่ยเป็น Defender Glamping Experience อันแรกที่อยู่ริมน้ำคือโซนตรงเนี้ยจะไม่เหมือนกับโซนแรกที่เราทำที่
อ๋อ
Defender Glamping Experience อันแรกเนี่ย
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยเราอยากให้ได้รู้สึกว่าวิวภูเขามันว้าวมีมีแคมป์ไฟ
โอบล้อม
มี tarp นั่งดูต้นหญ้า
อ่าฮะ
มันจะเป็นบรรยากาศที่ส่วนตัวเพราะว่าเราจะรับแค่สี่คน
อ๋อโอเค
คือกรุ๊ปเดียว
ใครก็ book ได้ทั้งนั้น ไม่จำเป็นว่าต้องมีรถ
ใช่
Land Rover โอเคทุกคน
no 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 คือทุกคน book ได้หมดแล้วก็ทุกคนที่มาจะได้
book ได้หมด ครับ
test drive Defender New Defender
โอ้ยเจ้านี่เลยรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
คันนี้ ใหม่ล่าสุดไปในทางที่เขาอยู่เขาลุยกันจริงๆ
โอ้
เราสร้าง Defender Glamping Experience ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่เราจะสร้างบ้านให้ Defender
อืม
ตรงนี้มันคือบ้านของ Defender
โอ้เจ๋วมาก
เขาว่ามี trail ที่มันได้ลุย แล้วก็บรรยากาศของคนที่ขับ Defender เนี่ยมันต้องนอนอย่างนี้
Defender Glamping Experience ทู นะครับ เป็น private camp นอนรถบ้าน Airstream ที่เรียกได้ว่าสะดวกสบายขั้นสุดเลยนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศของทุ่งหญ้าและภูเขา และถ้าเกิดว่าได้มาในช่วงฤดูหนาวนะครับ จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นสบายในแคมป์สไตล์วินเทจครับ ที่เมื่อใครได้มาสัมผัสก็รับรองเลยนะครับว่าต้องติดใจอยากกลับมาอีกอย่างแน่นอนครับ
วันนี้เราอาจจะไม่ได้ไปลุยที่ไหนเราเราอยากจะให้ enjoy กับแคมป์ตรงนี้
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวโดมก็ทำอาหารด้วยแล้วเดี๋ยวที่แคมป์ก็จะเตรียมอาหารมาให้ด้วย
เยี่ยมเลย
แล้วพรุ่งนี้ทั้งวันเนี่ยจะเป็นโปรแกรมของการไปลุย
ได้
อ่ะ
ผมฝากชีวิตไว้กับคุณแล้วครับ
ดีไหม
คุณภูริและคุณฟรอย
ได้เลยฮะงั้นตามสบายเลยนะครับเต็มที่
ได้ เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์มาทำอาหารกัน
ชิ ลๆกันเลยนะฮะเราก็ไปชิลของเราบ้างเพราะเราเหนื่อยมามากแล้วน้อง
นะฮะ
เชฟครับ เสร็จหรือยังครับ หิวแล้ว
เชฟกระทะเหล็ก
โอ้ยเพิ่งเริ่มเลยครับผม
เชฟกระทะเหล็กจะทำอะไรครับวันนี้
อันนี้ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กนี่เชฟกระทะหล่อ
วันนี้เราทำ
เอ้
โอ้ยแหมแจ๋วมาก
ย เฮ้ย
นะฮะ
เมนูอะไรวันนี้เมนูอะไร
ทาโก้บีเรีย
ทาโก้บีเรีย
เนี่ยก็เป็นทาโก้เนื้อฮะ
นี่
แบบเป็นทาโก้แบบแนวแบบ
เนื้อ
street หน่อยอะไรเงี้ยนี่ผมจะจับหม้อนิดนึงใช่
คือคือเขาเป็นเชฟคุณเป็นลูกมือเหรอฮะหรือว่าอะไรเหรอครับ
ใช่นี่ยังไงเขาจัดถุงมงถุงมือให้ผม
เป็นลูกน้อง
เป็นลูกน้อง
อยู่เนี่ยลูกน้อง ลูกน้องลูกน้อย
คือเขาทำอาหารให้กินทุกวันปะ
เอาจริงๆบ่อยมากเกือบเกือบทุกวันค่ะ
บ่อยมาก เป็น passion ของเขา
ขออนุญาตทำไปด้วยนะฮะเพราะว่าใช่ใช่ผมชอบมากเลยลิสนุกมากอ่ะ
ใช่เขาชอบ
คุณเป็นคนที่ทำครัวคนแรกตรงนี้แล้วก็เป็นคนแรกที่มานอนที่นี่ด้วย
กับรถคันนี้ โหทำไมคุณให้เกียรติผมแบบนี้คุณลิ
โอ้โหมันต้องอยู่แล้ว
ทำไมคุณไม่ให้เกียรติผมแบบเขาบ้างอ่ะ
งั้นผม
คุณพาผมขึ้นไปทุลักทุเล
คุณมันต้องเป็นฟอยบางกาม่ามันถึงจะจดจำในโลกนี้
หรอ
ฟรอยด์พากามาเนี่ยชื่อจำดีนะ
ฟอยบางกาม่า
คือเนี่ย
ใช่
ออกเก่งออก
มาที่นี่ก็สบายก็จบ
เออ เวลาที่คุณไปแคมป์กันนี่คุณก็ทำอาหารกันสองคนอย่างนี้หรอหรือว่าไงส่วนใหญ่
ครับ ใช่แล้วก็งงงงเงงกันอย่างเงี้ย ผมว่าเสน่ห์จริงๆแคมป์มันทำอะไรอ่ะเสพบรรยากาศใช่ไหมครับ
เหรอ เสพบรรยากาศธรรมชาติอากาศดีๆ
ใช่ ตื่นมาก็งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเก็บแคมป์ย้ายที่ประมาณนี้ถูกต้องนะคะ
อ่า อ่า ไปแคมป์กันบ่อยไหมปีปีหนึ่งอ่ะ
บ่อยไหมลูกบ่อยเหมือนกันนะบ่อยนะ
ก็เห็นมีช่วงหนึ่งมีรถบ้านเลยใช่ป่ะ
เรื่อย
ใช่ลิมันเริ่มจากอันนั้นเลย
อ๋อ
มันเริ่มจากอันนั้นเลยคือจริงๆต้องอย่างนี้ต้องบอกว่ามันเริ่มจากไปปั่นจักรยาน คือตอนแรกอ่ะคนคนอาจจะคุ้นหน้านะครับว่าผมปั่นจักรยาน แต่ตอนแรกผมปั่นเสือหมอบ แล้วอยู่ดีๆก็มีคนชวนเข้าวงการ เสือภูเขา
อ่าฮะ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเสือภูเขามันก็ต้องไปปั่นที่ trail ที่ภูเขาไปทีหกชั่วโมงแปดชั่วโมงเริ่มมีการเอาอาหารเข้าไปกิน
ภูเขา อ่า อ่า
พอดีเฮ้ยสวยว่ะ
เออเฮ้ยนอนตรงนี้เลยก็ดีสินะอะไรเงี้ยอ่า
เออเนาะ ใช่มันเริ่มจากตรงนั้นตอนแรกก็ก็ก็เต็นท์หลังๆก็เลยเริ่มเข้าวงการในรถไอ้คาราวานรถ camper ใช่ครับ
อ่า ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่าแล้วตอนนี้ก็คือมาติดเต็นท์หลังคารถคันนี้ได้นอนยัง
ใช่ ติดเต็นท์หลังคาคันนี้ไอ้ดิสโก้สามนอนไปแล้วฮะอันนี้
อ่า วันนี้มีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวรอดูดีกว่าอ่ะอันนี้
คือจริงๆอะตอนนี้มีอีกธุรกิจหนึ่งที่ทำกันอยู่ก็คือทำเป็นอาหารซูวีไอ้ซูวีนี่มันเหมือนอาหารกึ่งกึ่งเขาเรียกว่า
อ่า อ่า
slow cooking ทำแบบช้าๆ
อ่า
ไปถึงแล้วเนี่ยอยู่ในถุงสุญญากาศ
ตุ๋นไหมหนึ่งอ่าสุญญากาศ
คุณสามารถที่จะตัดแล้วก็จัดจานอุ่นนิดหน่อยกินได้เลย
อ๋อ
อ่าเหมือนเพราะปกติซี่โครงมันต้องหมักสิบห้าชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ซี่โครงพวกนี้พูด
ก็คือเราอะทำมา
หมัก
ง่ายๆ
แล้ว
มาแล้ว
จะทำ rib เนี่ยหนึ่งวันแน่นอนคุณกว่าจะ
ใช่
คือสำหรับสายแคมป์ที่ขี้เกียจเอา
ได้ rib เหมาะมากเหมาะมาก
เหมาะ
ไปแค่อุ่นแล้วก็กินเลย
เหมาะมาก
อ่าใช่อุ่นอย่าง
โอ้โหถ้ามีเมื่อวานก็จบแล้ว
จบ
ใช่
ผมก็ไม่ต้องมานั่งทำเนื้ออะไร
แล้ว
แต่อยากรู้ว่า product พี่มีอะไรบ้าง
ให้คุณ
จริงๆมีเนื้อสเต็กมีที่มีหลายอย่างมากแต่ขายไม่ดีเหลือสองอย่างนะตอนนี้
อ่า เหลืออะไรตอนนี้อ่ะเดี๋ยวมันจะดีเองมีอะไรบ้าง
ไม่ใช่ตอนนี้มันขายดีอยู่สองอย่างก็คือมี
คืออะไร
rib
อ่า
อ่า
เราเรียก Giant rib ก็คือ full rack เลย
อ่า
นะฮะห้าร้อยห้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอเค
แล้วก็มีไอตัวสเต็กเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเป็น Argentinian
โอเค
อ่าเอามาให้ลองหมดเลย
เดี๋ยววันนี้ขอขอลองทั้งสองอันนี้เลยได้อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวปล่อยให้เขาทำไปก่อน
ได้ ครับได้ครับได้ครับ ได้เนาะ
ค่ำคืนนี้ครับ คุณโดมมีเมนูสไตล์แคมป์เป็นสเต็กสูตรเด็ดจาก Easy Grill มาให้คุณภูริและคุณฟลอยด์ได้ทานกันด้วยนะครับ จะน่าทานขนาดไหนตามไป grill ด้วยกันเลยครับ
โอ้โห เชฟเสร็จแล้ว
<laughs> ครับ
คือจริงๆแล้วคน
จริงๆมีอีกเมนูหนึ่งแต่ยังอ่ายังอยู่ในหม้ออยู่ยังยังรอก่อนเราทานกันก่อน
ยังมีอีกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนอันนั้นอันนั้นอันนี้คือที่บอกที่แบบขายดีมากใช่ป่ะ
ใช่ครับอันนี้ที่ใช่อันนี้คือเมนูที่
ใช่ค่ะสองอันนี้เลย
เออ
best seller เลยครับสองอันนี้
โอเคอันนี้เป็นริบซี่โครงใช่ไหมครับ
เป็น rib เราเรียก giant rib เพราะว่าที่อื่นมันอาจจะเป็น baby back rib ใช่ไหมฮะมันจะเป็นครึ่งเดียวแบบนี้แต่นี้เราจะตัดเป็นเหมือนเขาเรียก
อ่า อ่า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 
Louisiana cut อ่ะคือตัดทั้ง full ทั้งส่วนโค้งและส่วนยาวเลยใช่ครับมัน
โอ้
cut อีกแบบหนึ่ง
แล้วก็เป็นเนื้อ
อันนี้เป็นเนื้อ Argentinian คนไทยอาจจะไม่คุ้นเพราะว่าเขาจะมีหนุบหนับหนุบหนับเล่นฟันหน่อย
คือถ้ามาที่แคมป์ของเราปกติไม่ได้มีคุณโดมมาทำให้นะครับไม่ต้องมา expect ว่าคุณโดมจะมาทำให้นะแต่ว่าเรามีอาหารของเราด้วย
ฮะ
ซึ่งอาหารของเราเนี่ยก็จะเป็นอาหารไทยแล้วก็ฟิวชั่นกับอาหารกะเหรี่ยงเพราะว่าในพื้นที่ตรงเนี้ยมันคนพื้นถิ่นคือชาวกะเหรี่ยงฉะนั้นเราจะเลือกอาหารที่อร่อยของเขามาอย่างอันเนี้ยไก่อันเนี้ยอร่อยมาก
โอ้โห ใช่ชาวกะเหรี่ยงเนาะ ดูน่าทานมาก
เป็ดมีเป็นอีกหลายๆเมนูซึ่งเป็นอาหารที่ค่อนข้างหลากหลายเดี๋ยววันนี้เรามากินกันให้เต็มอิ่มแต่ขอชิมเมนูของคุณโดมก่อนดีกว่า
โอ้ thank you เลยเป็นเกียรติมากเลยเดี๋ยวตัดตัดให้ตัดให้คุณภูริเขาหน่อย
เออมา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  โอ้โหคุณนี่เป็นแบบพ่อสีเรือนขนาดนี้แล้ว
ไม่ไม่คือจริงๆบอกว่าไม่ไม่ต้องมีดเลยนะฮะมันนิ่มมากมันใช้ช้อนตัดเลยดีกว่าเนี่ย
โอ้ โอ
มันเปื่อยมากเลยใช่ไหม
ใช่ไหมฮะใช่ใช่ใช่
้มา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 
ใช่ซูวีมาสิบห้า
ขอชิมหน่อย
ซูวีมาแล้ว
ชั่วโมงถ้าใครชอบซอสเพิ่มเราก็จะมีซอสให้เนาะ
อันนี้คือเหมาะกับอาหารแคมป์มากเลยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ไหมฮะเหมาะไหมฮะ
เออ
เดี๋ยวนะฮะผมจะ โอเคครับพี่ลิเข้าไปคัรับผมพี่ฟอยครับขออนุญาตฮะ
โอเค คร บ อ่า
ครับพี่โดม
คือคุณเป็นพ่อศรีเรือนแม่ศรีเรือนขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณจะไม่มีลูกไม่ได้นะ
ครับ
ต้องมี
คือเอาตรงๆอ่ะ
คุณมี plan
ต้องมี
มันเกี่ยวมันเกี่ยวกับเรื่องโควิดวิลลิ
ไหมคุณมี plan ไหม
ด้วย
เราอะอยากจะทำบ้านจะ renovate ไงพอโควิดมาเปี้ยง
อ่า
เราก็ไม่อยากมีช่าง
พวก ทีมงานบ้านกลับหมดเลยเพราะว่าเขาก็
หมายถึงว่าเราจะทำบ้านเพื่อจะมีลูก
เพื่อจะมีลูก
ใช
อ๋อ
รองรั่บการมีลูกแล้วบวกกับน้องเนี่ยเขาค่อนข้างหนึ่งชิ้นนะคะ
อ่า
ค่อนข้างที่จะเป็นภูมิแพ้เยอะพอสมควรถ้าทำบ้านไปแล้วเกิดกำลังอุ้มท้องผมว่าน่าจะเป็นปัญหา
อ่า อ๋อก็เลยกังวล
ภูมิแพ้หนัก
แน่ๆ
อ่
เลย
ใช
าแต่ช่ว่งนี้ก็คือพอโควิดเริ่มซาคุณก็ต้องวางแผนใหม่แล้วสิคุณโดม
ใช่ครับ
นี่คุณแดกอย่างเดียวคุณไม่พูดอะไรเลยครับคุณฟอย
โอ้คุณพูดเนี่ยผมจะไม่มาขั้นคุณทำไมอ่ะ
คุณคุณคุณไม่รีวิวเลยเหรอครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงอะไรยังไง
แห้งไปหน่อยเหรอ เอาซอสมาอยู่ในตู้อยู่ใน
ผมคุณพูดอยู่ผมจะไปเบรกคุณได้ยังไง
เอาได้ได้ผมผมจะเลิกพูดแล้วคุณช่วยรีวิวหน่อยครับว่าซูวีของเขามันนุ่มขนาดไหน
คือปกติแล้วว่าถ้าเกิดทั่วไปอ่ะมันจะแห้ง
อ่า
อืม
แต่อันเนี้ยมันมีความ moisture
อ่า
อืม
moisture มันมีความชุ่มฉ่ำ
โอ
อือ
และกลิ่นมันจะมี
เคครับ
หือ
ความแบบเครื่องเทศใช่ไหมพี่
ใช่ครับเครื่องเทศจัดๆนิด
อืม
มันมีกลิ่นเครื่องเทศแล้วมันไม่เลี่ยนอย่างที่เขา
นึง ใช่
อืมอืม
บอกจริง รสชาติผมว่าถูกปากคนไทยแน่นอน
ใช่ไหมครับกินด้วยกันมา
ของพี่โดมเมื่อกี้ที่ grill ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
มันเปื่อยดีนะมันแบบ
เปื่อยไหมครับ
มันกินแล้วมันแบบกินง่ายมันไม่ได้แบบ
อืม อือหือ
ซูวีอ่ะในถุงสุญญากาศสิบห้าชั่วโมง
ครับ
อ่า
ใช่ข้ามวันข้ามคืนเลยเสร็จแล้วค่อยปรุงซอสเข้าไป
อืม อันนี้คือจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร
อืม แต่
ที่ไม่เหมือนใคร
เพราะถ้าเกิดที่อื่นเนี่ยอาจ
เนื้อของคุณนี่สุดยอด
นะ
จะแบบว่า
มากเลย
โดนไหมฮะโดนนะ
โดนมาก นอนหลับสบายไหมครับเมื่อคืนพวกคุณ
ดีนะครับเงียบชอบมากครับ
สบายมากค่ะ
สบายจนผมตื่นมาวิ่งอ่ะ
โอ้โห
แล้วบรรยากาศรอบๆนี้ใครใครชอบวิ่งแบบ
ฟิตมากอ่ะ
trail เล็กๆนะห้าโลสิบโลนี่สบายๆเลย
โอ้ยเหมาะเหมาะมากใช่ใช่
หมอกสวยไหมตอนเช้าคุณฟอย
เหมือนวิ่งทะลุหมอกอะพี่
โอ้ยหมอกแน่นมากมองไม่เห็นเลยอ่ะทางอ่ะใช่ฮะ
เออโอ้โหบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดของคนที่มาพัก
ครับ
Defender Glamping Experience คือคุณจะได้ Test Drive นี่ New Defender
อ่า ไฮไลท์เลยนะอันนี้นะ
ไฮไลท์เลยเพราะว่า
ไฮไลท์เลย
คนที่ไม่เคยขับก็จะไม่รู้ว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหน
ระ ระบบ Terrain Response ของเขามันเจ๋งขนาดไหน
ใช่ ใช่คือบางทีเราไปลองในแบบในเมืองอะไรเงี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ feel ไงเดี๋ยววันนี้จะพาไปลุยเลยมันมี
ไม่ได้ไม่ได้
trail รอบๆสวนผึ้งรอบๆบริเวณที่เราทำแคมป์เนี่ยอยู่หลาย trail ไปลุย
โอเค มาไปกัน
คันนี้คุณจะได้ขับตัวเบนซิน
ว้าวครับ
ตัวท็อปเลยใช่ตัวเนี้ย
ตัวนี้นะฮะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ การได้ประสบการณ์การขับขี่รถ Land Rover Defender ในเส้นทางออฟโรดที่แปลกใหม่ เหมือนคุณภูริที่จะพาชาวแก๊งของเราทั้งคุณโดม คุณเมทัล แล้วก็คุณฟลอยด์ไปเปิดประสบการณ์การขับขี่กันในวันนี้ครับ
เราจะได้ test ครับคุณฟรอย
อืม
ขับรถ ไม่เป็นแค่ไหนมึงตกใจกับการลงเนินแค่ไหนรถคันนี้จะทำหน้าที่แทนมึงทุกอย่าง
อืม ก็คือปล่อยเลยเหรอ
นี่ไว้ปล่อยเลยเว้ยปล่อยเลยเว้ยมันเบรกให้เองทุกอย่างมันทำให้เองทุกอย่าง เห็นปะนี่ปล่อยไม่ได้เหยียบคันเร่งไม่ได้เหยียบอะไรเลย
ขับแบบไม่เหมือนอยู่ในป่าเลย
ด้วยความที่ถนนมันแคบเราก็เลยรู้สึกว่าเร็วแต่กดให้ฟอยดูให้เห็นสมรรถนะของรถว่ามันเกาะแค่ไหนเวลาอยู่ในถนนนิ่ม
แต่ว่ามันนิ่งมากนะบนรถมันนิ่งนะแต่ว่ามันดูเหมือนเร็ว
ใช่
แต่ว่าพี่ขับมาแบบซัดเข้าโค้งเลยมันหนึบมากเลยอ่ะ
หนึบด้วยความที่ช่วงมันสั้นด้วยแล้วไซส์ของรถกับ torque มันพอดีแล้วเวลาขับสี่อยู่ในถนนอันนี้มันโอเค
ครับ
สบายเลย
คุณโดมเป็นไงชอบไหม
happy มากดีมากครับ
เส้นทางวันนี้
ครับ
มันเป็นไอ้ที่
เราคุยกันอย่างนี้เลยเหรอครับคุณลิ
ที่พามาเนี่ยมันเป็นเส้นทางป่าแต่เดี๋ยวจะมีเวลาคุณถ่ายแบบตรงนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะพาขึ้นยอดเขาละ
อือหือ
จะได้มี feel แบบในป่าบ้างร่มรื่น
ใช่
โอ้ยน่าสนใจ
ไปยอดเขาบ้าง
ใช่
มาก
มี
แล้วลูกค้าทุกคนที่มาก็ต้องได้ปีนรถถ่ายรูปแบบนี้
อ่า
คือทุกคนมันต้องปีน
โอ้โหงี้ทุกคนได้รูปกลับไปแน่นอน
ไฮไลท์เลยนะฮะ
ต้องมีรูปสวย
มันก็มีเสน่ห์คนละแบบ
ผมประทับใจรถดีมากครับ
คนนั่งก็คือแบบว่าชิลมาก
อืม
นุ่มเนอะเหมือนนั่งรถแบบ
นุ่ม
นุ่มเหมือนนั่ง
ทั่วแบบ
ขนาดแบบ
ธรรมดา
สบาย
ที่โดมบอกเฮ้ยเมื่อกี้หลุมใหญ่มาก
ใช่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น ว่ามันเป็นออฟโรดเนาะ
คือมันไม่
ใช่
ดีมากๆครับ
เดี๋ยวพาขึ้นไปบนนู้นเลยนู่นบนนู้นเดี๋ยวจะให้มีได้ปีนหิน
สนุกไปกับชีวิต
เยี่ยม
เททางชันหน่อย
เออทางชัน test หน่อย test หน่อย
มา
เฮ้ยเป็นชันเหมือนเราไป ได้อยู่แล้วนะ
เอ้ยโหคุณมา
ขับได้ไหมขอลองได้ไหม
ฟอยบางกะมามาแล้ว
อยากลองได้ไหมขอ feel แบบ
คุณต้องขับ
ได้ใช่ไหม
ได
ไอ้ที่ทางที่ผ่านมาคือเด็กๆคือสบายสบาย
้ เบเบไม่เอาไม่เอามาแค่มันทางแบบชมวิว
ขอลอง test ช่วงสั้นหน่อย
มา
เออได้
เอาซิเผื่อจะได้เก็บตังค์ซื้อ
ต้องซื้อต้องซื้อต้องมี
ครับ ต้องมีนะ
อืม
เออ
อย่างพี่ฟอยไม่ต้องเก็บแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ยใบจองอยู่ในรถเหมือนกันใช่ไหม
ใบจองอยู่รถ
เส้นทางขับขี่ในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ขับรถได้สนุกของอำเภอสวนผึ้งเลยล่ะครับ จะสนุกและโหดมันส์และหาขนาดไหนตามชาวแก๊งไปลุยพร้อมๆกันครับ
เฮ้ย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 
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยไปได้เหรอ
นั่นจับจับ
ทางไหนอะ
ไปเอาตามรอยล้อไป
เฮ้ย
ตามรอยล้อไปตามรอยล้อไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อ้ยๆค่อยๆค่อยๆ
เฮ ย เฮ
อ่าขึ้นไปขึ้นไป
้ ย เฮ้ย
ขึ้น rock crawler เลยขวาไปเลยขวาไปเลยเบาๆเออขวาไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ทำอะไรเลยแต่อย่างเดียวคันเร่ง
ใช่
ชิว
ชิว
รถมันดีว่ะ
มาเลย รถแม่งมานิ่งๆเลยดูดิ
ตัวจริงตัวจริง
โอ้ยโคตรมันอ่ะ
ตัวจริง
เป็นไงคุณเส้นทาง
สวยงาม สมรรถนะมันดีมากคือนั่งแล้วมันเหมือนปูพรมมาเลยล่ะอันนี้ไม่ได้เวอร์นะฮะข้างนอกอาจจะดูบู๊ดูแบบโอ้โหแบบแต่ข้างในมันดูสบาย
อืม ใช่ ก็
สบายไม่สบายก็ดู
หลับไปแล้วอ่ะ
ภรรยาผมหลับไปแล้ว
เรียบร้อยเห็นหลับสนิทเลยด้วย
เออ
สนิทเลย
เรียบร้อยเลย
ถึงแล้วยังวะอ้าวถึงไหนแล้ววะอย่างเงี้ยตะกี้ขยับรถให้ตะกี้
คือสวนผึ้งมันดีอย่างคือมันไม่ใช่แค่ว่ามีป่าอย่างเดียวมันยังมีภูเขาให้ขึ้นมาอะไรคนที่ชอบขับรถออฟโรดมันก็ได้ขึ้นมาดูวิวปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยใช่คือ
อืม ยังยัง firm เนาะธรรมชาติยัง firm อยู่คุณได้ขับแน่คุณได้ปิกนิกแน่
ใช่แล้วก็ได้มีประสบการณ์ที่เป็นแบบ
โอเค
glamping อ่ะ
คือต้องบอกไม่ใช่อะไรคุ้มมากอ่ะคือลดราคานะแปดล้านกว่าบาทอย่างเงี้ยคุณสามารถมา
อืม อืม
test แบบจริงๆอ่ะใช่ไหมฮะผมว่ามันคุ้มมาก
คือ test แบบ test ไม่ยั้งอ่ะดูไอ้ฟอยมันกดแล้วกันขับรถตัวเองนี่มึงไม่ขับอย่างนี้เลยนะ
ผมดูผมดูออกเลยอะฮะขับอย่างนี้ผมดูอาการแล้วรู้แล้วเนี่ย
ใส่หวดทุกดอก
test รถจริงๆอ่ะ
เทรถจริงๆ
ฮะ
แล้วมันสบายจริงแค่แตะคันเร่งอะพี่โดมรถมัน
เออ
ใช่จริงๆใช่ทุกอย่าง
คิดให้เราหมดเรียบร้อย สบายมากแค่
เออ
ใช่คุณขับได้
ดูลายทักษะแค่นั้นเอง
ทีนี้แบบสบายแล้วเพราะว่าผ่านประสบการณ์ฟอยบางกาม่ามาแล้วอะไรมาหลายๆอย่างในคุณสบายแล้ว
โอ้โห ได้ทั้งรถเก่าก็ได้รถใหม่
เออรถใหม่
รถใหม่ก็ได้
ไฮโซก็ได้โอ้โห
ก็ได้เออเป็นไงคุณ
เฮ้ย
happy นะทริปนี้
สวยงาม happy มากครับคุณเละ
เออ
เป็นไง
เดี๋ยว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 เรากลับไปแล้วเราไปที่แคมป์เราปิด job ปิด job ปิดเทปกันตรงนั้นดีกว่า
ปิดเทปกันตรงนั้นโอ้ยไปไปไป
เดี๋ยวเราลงจากที่นี่ก่อนครับไปไป
ไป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 
โอ้โหฟินนะ
ฟินฟิน
ได้ขับรถได้นอนแบบชิลๆ
ฟินมาก ใช่ใช่
ให้คุณบีฝากถึง Defender Glamping Experience สอง หน่อยนี่คือผู้บริหารจากทาง Land Rover คอนเซปต์มันเป็นที่มาที่ไปยังไง
คือคอนเซปต์เราก็พยายามจะเปลี่ยนจากสาขาหนึ่ง
อ่า
นะครับสาขาหนึ่งเนี่ย แขกที่มาพักเนี่ยจะได้อยู่ข้างๆริมทาง
ครับ
แล้วก็นอนเป็นเต็นท์แต่ว่าสาขาสองของเราเนี่ยเราก็มองว่าเอ๊ะน่าจะทำอะไรแปลกๆใหม่ๆก็เลยเป็นคอนเซปต์นอนรถบ้าน ความสบายมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นครับวิวเรามองไปสุดสายตา ไม่มีใครมีความ private มากๆ
อืมอืม
เหมือนเสมือนทุ่งหญ้าเป็นของเรา
โอเค อี พี นี้ก็สนุกมากขอบคุณน้องฟลอยมากนะครับที่มาเป็นฟลอยบังกาม่ากับพี่ถึงสอง
ครับ
สอง อี พี ด้วยกันนะฮะ
อยากมานอน สบายๆไงก็เลยขออยู่ที่นี่ต่อ
อ่า
เออเพราะว่าพี่พาผมไปนู่นมาแล้วไปทุลักทุเลมาแล้ว
เออก็เลยสบายต่อ เออคุณโดมเป็นไงบ้างครับประสบการณ์ทริปนี้ของเรา
ใช่
happy มากครับก็
happy ไหม
เอ่อได้ camping ได้ลองรถที่ตัวเองอยากลองขึ้น
อ่า
trail ทดสอบสมรรถนะ ต้องขอบคุณทาง Land Rover Thailand ด้วยใช่ครับ
ด้วยความยินดีครับ ขอบคุณท่านท่านลูกค้าทั้งสองคนท่านเจ้าของรถ Land Rover ทั้งสองคนด้วยครับที่มาร่วม
เป็นท่านลูกค้าแล้ว
โอ้ครับครับเป็นเกียรติครับพี่
ร่วมสนุกกับเรา
ยินดีฮะ แล้วก็อาหารที่คุณทำนี่มันซื้อที่ไหนนะ
ขอบคุณ Easy Grill แต่เราสะกดด้วยตัว
Easy Grill
E Z แล้วก็ G R I L L นะครับผม
โอเคอร่อยมากเลยทั้งซี่โครง
ใช่ Ribs
ribs แล้วก็เนื้อสเต็กวันนี้ขอบคุณพี่โดมกับน้องเมทัลมาก
Steak ยินดีมากเลยครับ
ๆ นะ
ขอบคุณ
Viewfinder
ครับ คุณฟ
ครับ
ภูริ
อย
ขอบคุณ
ขอบคุณฟ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ลอยด้วยครับ
ผม
ขอบคุณนะครับ
ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพักที่ Defender Glamping Experience ครับ เข้าทักไปเลยนะครับ ที่ ไลน์ at defender dot glamp สอง นะครับ หรือเข้าไปที่เพจก็ได้ครับ Defender Glamping Experience ครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ